ผ่านห้านัดแรกของไทยลีกสอง ยังมีทีมที่ยังไม่แพ้ ยังมีทีมที่ยังไม่เสมอ ยังมีทีมที่ยังไม่ชนะ และยังมีทีมที่ยังยิงประตูไม่ได้ วันนี้คุยฟังครับ อู้HIMSANAM สวัสดีครับ กลับมาเจอเจอกันครับกับอู้HIMSANAMนะครับ ในเรื่องของไทยลีกสอง ที่โปรยไปไม่ผิดนะครับ มีสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจนถึงในเวลานี้ผ่านพ้นไป ห้า เกม นะครับ มีทั้งทีมที่ยังไม่แพ้ทีมที่ยังไม่เสมอทีมที่ยังยิงประตูไม่ได้นะครับ ทีมที่ไม่ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีเดี๋ยวยังไงจะคุยให้ฟังนะครับ แต่ในภาพรวมของการแข่งขันสำหรับไทยลีกสอง ผ่านพ้นไป ห้า นัด นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย ห้านัดหรือ ห้า เกมเนี่ยมักจะเป็นอะไรที่ ทั้งผู้บริหารทั้งผู้ฝึกสอนนะครับ มักจะตั้งเป้าไว้ก่อน เริ่มต้นฤดูกาลอยู่ละนะครับ ว่าเออเนี่ยห้าเกมแรกแล้วประเมินกันหน่อยซิว่าเป็นอย่างไร ตกงานไม่ตกงานก็อยู่ประมาณนี้สำหรับผู้ฝึกสอนนะครับ ซึ่งผู้บริหารเองก็มักจะประเมิน ห้า เกมแรก ขณะผู้ฝึกสอนเองก็คงจะต้องประเมินด้วยว่าห้าเกมแรกที่เราทำทีมไปนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของไทยลีกสองผ่านห้าเกมไป สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีการทำประตูกัน เรียกได้ว่าแทบจะ เอ่อไม่ใช่แทบจะนะครับ คือทุกสนามเลยนะครับ ก็ถือว่าขนาดฝนฟ้ากระหน่ำมา หลายๆสนามเลยนะครับ ก็ยังเรียกได้ว่ายังมีประตูเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างเกมที่ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี พบกับพัทยายูไนเต็ดมีถึงห้าประตูด้วยกัน ในภาพรวมนั้นก็ปรากฏว่าใน สอง วันสำหรับการแข่งขันไม่มีเกม Friday Night นะครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับในส่วนของไทยลีกสองนะครับ เตะกัน สอง วันวันที่วันที่ สิบหก วันเสาร์นี่ทำการแข่งขันกันไปทั้งหมด ห้า คู่ ในขณะที่วันอาทิตย์ก็ลงสนามกันไป สี่ คู่ เก้า คู่มีการทำประตูกันทุกสนาม ถึงแม้ว่าจะมีเกมออกเสมอก็ตามนะครับ ใน เก้า คู่เนี่ยมีเสมอกันไป สอง คู่นะครับ เป็นเจ้าบ้านชนะ สี่ แล้วก็ทีมเยือนชนะ สาม แต่ถ้าดูไส้ในนี่น่าสนใจนะครับ เกมวันเสาร์นี่สกอร์เหมือนไปล้อล้อที่เขาล้อกันในส่วนของไทยลีกหรือเปล่าไอ้ของของพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า เพราะว่ามีเลขสามมาแทบจะทุกสนามเลยนะครับสำหรับในส่วนของโปรแกรมวันเสาร์แล้วก็ กลายเป็นทีมเยือนครับที่มีผลงานได้ดี เพราะว่าในเกมวันเสาร์นั้นทีมเยือนชนะไปสามคู่มีคู่เดียวเท่านั้นเองครับที่เจ้าบ้านชนะแล้วก็คือเกมสำคัญด้วยนะครับเป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงแล้วก็รองจ่าฝูงนั่นก็คือเชียงใหม่ เอฟ ซี พบกับพัทยายูไนเต็ดแล้วก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านครับประสบความสำเร็จซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเราคงจะได้ลงไปให้คุยให้ฟังนะครับส่วนวันอาทิตย์ลงสนามไปทั้งหมดสี่คู่พลิกกัน วันเสาร์นี่เกมเจ้าบ้านอ่าเกมทีมเยือนใช่ไหม วันอาทิตย์เป็นเกมเจ้าบ้าน สี่คู่นี้เจ้าบ้านชนะสามนะ อีกคู่จบลงด้วยการเสมอก็เรียกว่าเจ้าบ้านไม่แพ้ละอะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็เรียกได้ว่าในส่วนของการแข่งขันเก้าคู่เนี่ยยี่สิบห้าประตูเกิดขึ้นในสองวันค่าเฉลี่ยเกมละประมาณสามประตูก็ไม่น้อยนะกับสภาพฟ้าฝนแบบนี้ยังมีประตูให้ได้ลุ้นกันสนุกนะครับแล้วก็ในส่วนของการแข่งขันในรายละเอียดของแต่ละคู่เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาติดตามกันครับเริ่มจากวันเสาร์เลยนะครับเกมสำคัญที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ลงสนามคู่นี้ระหว่างเชียงใหม่ เอฟ ซี กับพัทยายูไนเต็ด ฝนกระหน่ำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เชียงใหม่นี่ฝนตกหนักมากนะครับรับท่านนายกนะอ่านะครับคนจุ่มคนเย็นมาอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามองในมุมมุมของกองเชียร์ถ้ามองในมุมอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะบอกเอ๊ะอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไม่พูดต่อแล้วกันนะครับละไว้ฐานที่เข้าใจอ่ะมาที่เรื่องของของฟุตบอลกันก็ปรากฏว่า เกมนั้นมีสกอร์เกิดขึ้นถึงห้าประตูนะครับ ในเกมที่เชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับทางด้านของพัทยายูไนเต็ดนะครับที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่และเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับประสบความสำเร็จนะครับชนะ พัทยา วิวนะครับเพราะว่าเฉือนไป สามสอง เป็นเกมสนุกนะครับเป็นเกมสนุกถือว่า มีประตูเกิดขึ้นมีความผิดพลาดโอ้เพราะว่าบอลน้ำเนาะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับการ control อะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหนักแล้วก็เกมนี้ก็ปรากฏว่ายูบยองซูครับของเชียงใหม่ เอฟ ซี ซึ่งรั้งตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดของไทยลีกสองก็ทำประตูได้ด้วยเหมือนกันในขณะที่จูนิวานของพัทยา ก็ไม่น้อยหน้านะครับก็ถือว่าเบียดในเรื่องของดาวซันโวกันอยู่แล้วก็จูนิวานของพัทยาเขาก็ทำประตูได้ด้วยนะครับยูบยองซูนั้นยิงประตูได้ให้กับจังหวัดเชียงใหม่ให้กับไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่ให้กับเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สิบสามเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูของพัทยายูไนเต็ดนะออกมาตัดบอลพลาดนะครับในขณะที่จูนิวานเองก็ตามตีเสมอได้ในช่วงก่อนหมดเวลาในครึ่งแรกสิบนาทีแต่ช่วงทดเจ็บอัครวินสวัสดีของเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็มายิงประตูขึ้นนำให้กับทีมถือว่าเป็น สถานการณ์ที่ทำให้เจ้าบ้านได้เปรียบนะขึ้นมา สองหนึ่ง แล้วก็มาได้ สามหนึ่ง นะครับจากสรวุฒิเกิดศรี นะก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยตอนนั้นก็น่าจะมองว่าเออน่าจะสามแต้มใสๆแต่ก็มาลุ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเพราะว่าพัทยายูไนเต็ดนั้นเขาไล่มาเป็น สองสาม จากสุภกิจเนียมคงแต่ก็ไล่ไม่ทันจบลงด้วย พัทยายูไนเต็ดบุกมาพ่ายเชียงใหม่ เอฟ ซี ไป สองสาม ทำให้เชียงใหม่ เอฟ ซี นั้นชนะรวดในบ้านครับ แล้วก็ยังคงเป็นทีมที่รั้งตำแหน่งจ่าฝูงด้วยผลงานออกสตาร์ทมา ห้า นัดนะครับ มีผลงานที่ มีแต้มนะครับอยู่ทั้งหมด สิบสาม แต้มด้วยกันก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเป็นการออกสตาร์ทแบบ perfect start เลยนะครับสำหรับทางด้านของพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี ในขณะที่ พัทยาก็แพ้เกมเยือนเป็นนัดแรก สำหรับในส่วนของเจ้าบ้านนิดนึง เกมเยือนอาจจะไม่เสียประตูนั้นในสองเกมแต่เกมในบ้านเนี่ยเสียประตูทุกนัด นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แม้กระทั่งอย่างจักรพันธ์พรใส นะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของโค้ชจุนก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังๆนี่เป็นเป็นเพียงโค้ชบอลนะครับโค้ชจักรพันธ์ออกมา พูดหลังเกมตลอดนะครับแทนที่โค้ชจุนก็พูดถึงเรื่องของสภาพสนามซึ่งก็แน่นอนต้องมีการปรับ กระบวนทัศน์ของการวางแท็กติกซึ่งจริงๆโค้ชจักรพันธ์เองก็บอกนะครับจักรพันธ์พรสายเองก็บอกว่า โค้ชจุนเนี่ยวางแท็กติกไว้อยู่ละนะครับว่าคงจะเตรียมรับสถานการณ์ไม่ใช่มีแผนเดียวนะฮะไม่ใช่บอลหน้าเดียวนะครับก็วางแท็กติกอยู่แล้วถ้าเจอฝนจะเล่นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะฮะอย่างก่อนลงสนามเนี่ยก็มีการปรับแท็กติก นะครับยืนสามห้าสองนะครับแล้วก็ให้ทางด้านของ ชะปุยนะครับเหมือนเป็นคนที่วางบอลแม่นของทีมอยู่แล้วนะครับก็ลงมาเหมือนเป็นคนที่จะคอยเปิดป้อนให้กับเพื่อนเพราะว่าบอล control มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นต้องอาศัยเนี่ยฮะลูกโยนใส่กันนั่นแหละนะครับแล้วก็ปรากฏว่า ในส่วนของ โค้ชบอลเองก็ก็พูดนะครับว่าสิ่งที่สิ่งที่เตรียมมาทั้งเรื่องของการเล่นแบบ set play ที่ก็ได้ประโยชน์ด้วยเนี่ยนะครับก็ทำให้ทีมประสบความสำเร็จแต่ก็ยังยังมองเหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือการเสียประตู นะอันนี้เป็นอะไรที่คงจะต้องมีการปรับแก้กันสำหรับในของในส่วนของเชียงใหม่ เอฟ ซี ไม่งั้นไม่งั้นกองหน้าเหนื่อยอ่ะนะยิงตะไดคิงก็เสียง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ไม่ใช่เสียง่ายนะแต่หมายถึงว่าเอ่อมันก็ต้องมีการปรับละนะครับเพราะว่าเกมรุกก็ดีอยู่ละนะครับมันมันอยู่ที่เกมรับจะต้องขันกันให้แน่นในขณะที่ทางด้านของวิมลจันทร์คำ นะครับหนึ่งในทีมงานสตาฟของทางด้านพัทยายูไนเต็ด คือจริงๆเนี่ยชื่อส่งเป็นเอกพันธ์อินทเสนนะครับแต่วิมลเนี่ยจะมาให้สัมภาษณ์เพราะว่าน่าจะเป็นคนวางแท็กติกก็ พูดถึงว่าทีมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของสภาพสนามเนาะอย่างที่บอกไปก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับก็เลยทำให้ อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการนะครับเขาอาจจะต้องวางว่าเอออย่างน้อยมาเก็บหนึ่งแต้มในฐานะทีมเยือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แต่ก็ยังชื่นชมว่าลูกทีมสู้จนวินาทีสุดท้ายเพราะว่าไม่ปล่อยใช่ไหมเห็นไหมฮะช่วงทดเจ็บก็ยังไล่มาเป็น สองสาม เลยนะอ่าก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญและน่าสนใจครับเชียงใหม่ยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปนะครับไม่ต้องสนผลคู่อื่นเลยนะครับหากสามารถที่จะเก็บสามแต้มได้นะครับส่วนอีก สี่คู่นะครับสำหรับเกมวันเสาร์ที่เจ็ดร้อยปีครับที่เชียงใหม่เหมือนกันสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชยะปรากฏว่าช้างเผือก ยังคงกู่ไม่กลับอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะครับเพราะว่าแพ้อีกแล้วนะครับแพ้คาบ้านให้กับหนองบัวพิชยะไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับก็ถือว่าเป็นทางความโชคร้ายด้วยนะครับเพราะว่ามีการทำเข้าประตูตัวเองด้วยของทางฝั่งเชียงใหม่ยูนะครับมารอนดาซินวานะครับก็เรียกได้ว่าในส่วนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็สี่นัดหลังเก็บได้เพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับเล่นในบ้านนี่ยังไม่ชนะเลยส่วนทางด้านของดงบัวพิชยะของโค้ชต้นสุกิจโยธีครับชนะเกมเยือนนัดแรกแล้วไม่ยอมรับโทรศัพท์ผมด้วยนี่สิ <laughs> นะครับ <laughs> ติดต่อไปก็ติดต่อยากจริงๆโค้ชต้นนะฮะก็จะถามซะหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะในส่วนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดคงต้องดูว่าการเข้ามาของโค้ชปอนนะครับ จงศิริวุฒิช่วยนั้นจะช่วยยกระดับของทีมได้มากน้อยขนาดไหน ส่วนเกมที่ห้วยม้าสเตเดียมครับแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายกับระยองม้านินมังกรศึกม้าชนม้านะฮะ ม้าขนองศึกปะทะม้านินมังกรแล้วก็ปรากฏว่าม้านินมังกรนั้นอาจจะถนัดเล่นน้ำมากกว่าหรือเปล่า บุกมาชนะได้ สามศูนย์ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อทำนบมาแต้มในช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายไงเพราะว่าในส่วนของระยองเนี่ยเขาได้สามประตูในช่วงประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายนะครับ น่าน่าจะน่าจะหมดหรือไม่ใช่หมดคือน่าจะเสียสมาธิกันไปสำหรับนักเตะของแพร่ซึ่งหลังเกมแม่เลี้ยงไก่ก็บอกว่านักเตะเฮาบอกคมปออ่าประมาณนั้นในขณะที่โค้ชเทิด ผมไม่พูดถึงเรื่องเกมที่เขาพูดถึงชนะแพร่นะแต่มองกันตรงที่ว่าเขาพูดถึงเกมต่อไปเลยนะครับว่าจะต้องเจอกับจ่าฝูงอย่างเชียงใหม่ เอฟ ซี ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าอาจจะไม่ใช่เกมง่ายละนะครับแต่ก็เชื่อว่าการเล่นในบ้านน่ะจะเป็นประโยชน์ ให้กับทางด้านของระยองแน่นอนแล้วก็ฝากกระตุ้นแฟนบอลด้วยนี่สิเออนะครับเพราะฉะนั้นไม่ง่ายครับที่เชียงใหม่ เอฟ ซี จะไปเยือนทางด้านของระยองในสัปดาห์หน้าก็เอาใจช่วยกันนะครับทีมโซนเหนือ โดยแพร่ยูไนเต็ดนั้นแพ้เกมแรกในบ้านครับส่วนทางด้านของอีกสองเกมที่เหลือครับสำหรับเกมวันเสาร์ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีอยุธยาครับ ก็ปรากฏว่าอยุธยาเสมอกับเกษตรศาสตร์ไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้น่าสนใจก็คือคริสเตียนอเล็กซ์ ยิงประตูให้กับเกษตรศาสตร์ขึ้นนำเป็นนักเตะที่ทีมอาจจะฟอร์มไม่เข้าไม่เท่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เป็นคนที่ยิงได้เสมอต้นเสมอปลายนะอยุธยาก็หยุดสถิติแพ้สองเกมติดนะครับออกสตาร์ทดูดีนะออกสตาร์ทมาชนะสองเกมแล้วก็ปรากฏว่ามาสะดุดแล้วก็ล่าสุดนี่ก็ถือว่าอ่ะอย่างน้อยมีแต้มนะครับส่วนเกษตรศาสตร์หยุดสถิติแพ้สองนัดติดนะครับพร้อมเก็บแต้มในการเล่นเกมเยือน แล้วก็คู่สุดท้ายวันเสาร์ครับที่สนามศุลกากรลาดกระบังห้าสิบสี่ คัสตอมยูไนเต็ดพ่ายคาบ้านต่อสมุทรปราการซิตี้ไป ศูนย์สาม นะครับซึ่งเกมนั้นนี่ พานุเดชใหม่วงแฟนบอลทางเหนือน่าจะรู้จักดีเป็นละอ่อนเจียงใหม่เฮานะครับ เจ้านุบาดเจ็บเอ็นไขว้เอ็นไขว้หน้าฉีก แว่วๆว่าอาจจะพัก สี่ถึงหก เดือนแหม เอาใจช่วยน้องครับให้ให้กลับมาให้ให้ได้นะครับในการเล่นฟุตบอลนะครับแหมเห็นอาการบาดเจ็บแล้วก็น่าสงสารจริงๆนะครับคัสตอมก็ไม่ชนะในบ้าน เก็บได้เพียงแต้มเดียวนะครับในขณะที่สมุทรปราการซิตี้เก็บชัยสองนัดติดแล้วแล้วก็กระโดดขึ้นมาอยู่เลขตัวเดียวแล้วด้วยนะครับอันดับตารางคะแนนของ ทางด้านของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ทีนี้ในส่วนของเกมวันอาทิตย์ คู่แข่งสำคัญของเชียงใหม่ เอฟ ซี อย่างสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไม่พลาดนะครับ ยังคงทำแต้มจี้เชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่เล่นในบ้านที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ปรากฏว่าเปิดบ้านชนะกระบี่ไป วุดวิด หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่ง ในเกมที่กระบี่เองเนี่ยในช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเหลือ สิบ คนด้วยนะครับอรรถพลจงรักไปโดนใบแดงเข้านะครับทางด้านของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็ชนะรวดในบ้านสามนัดติดและไม่เสียประตูเห็นไหมของเขาเองเนี่ยเขามี record ที่ดีนะครับก็คือเน้นในเรื่องของการไม่เสียประตูในการเล่นในบ้านของทางด้านของสวัสดิ์แคท นะครับในขณะที่กระบี่ เอฟ ซี ก็มีแต้มเดียวครับกับจากการลงสนามทั้งหมดห้านัด นะครับซึ่งในส่วนของหลังเกมเนี่ยโค้ชโจ ธีรศักดิ์โพอ้นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็ คือก็บอกนะครับว่าเป้าหมายของทีมเนี่ยชัดอยู่แล้วนะครับยังไงต้องขึ้นชั้นให้ได้นะครับแล้วก็ต้องพยายามเก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทำตามเป้าถึงแม้อาจจะต้องมีการปรับ เรื่องของ การทำประตูก็ตามเพราะว่าอยู่ในรองจ่าฝูงก็จริงนะแต่ทำประตูน้อยอ่ะยังยังไม่เยอะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้ไปดูตอนที่มีตารางคะแนนขึ้นมาแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ เกมวันวันอาทิตย์นะครับคู่แรกส่วนอีกสามคู่ที่เหลือนะครับก็มีทางด้านของทีมนี้ก็ฟอร์มดีขึ้นมานะดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะชัยนาทไป สองศูนย์ นะครับซึ่งในส่วนของเกมนี้ทีมเจ้าบ้านเหลือสิบคนด้วยนะแต่ก็ไม่สนนะครับสิบคนก็เอาชนะชัยนาทซึ่งอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีเลยนะครับโค้ชออตโต้ พันนารายพันศิริก็บอก ก็เอาจริงนะแต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันต้องแก้หลายจุดเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ในส่วนของ กาญจนบุรีดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี เนี่ยหลังจากแพ้มาสองนัดแรกของฤดูกาล สามนัดหลังนี่เก็บได้เจ็ดแต้มเลยนะ อันดับก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ชัยนาทฮอร์นบิลครับห้านัดแรกมีเพียงสองแต้มไม่น่าเชื่อว่านกใหญ่พิฆาตทีมใหญ่ทีมหนึ่งของฟุตบอลไทย จะอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับในการออกสตาร์ทไทยลีกสองฤดูกาลนี้นะครับส่วนทางด้านของ อีกสองคู่ครับก็จะมีสุพรรณบุรี ยังคงถือว่า มาเรื่อยๆแล้วไม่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 ควรจะมองข้ามนะครับสุพรรณบุรีปีนี้เข้ามาเรื่อยๆช้างศึกยุหัตถีฮะเปิดบ้านที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณ ก็เอาชนะจันทบุรีทีมฟอร์มแรงไปสองประตูต่อหนึ่ง นะครับนัดนี้ทางด้านของ สุพรรณนั้นได้สองประตูก่อนเลยนะฮะนำก่อน สองศูนย์ จากกุสตาโวอเล็กซานเดอร์ก่อนที่จันทบุรีจะมาได้ประตูตีไข่แตกจากไทกะมัตสึนางะนะครับก็ทำให้จันแพ้ไป หนึ่งสอง สุพรรณยังไม่แพ้ใคร นะครับแล้วก็เล่นในบ้านสามนัดชนะรวด เรคคอร์ดดีนะในการเล่นในบ้านของสุพรรณส่วนจันทบุรี เอฟ ซี ครับแพ้เกมแรกในสี่นัดหลังสุด ก็ถูกหยุดฟอร์มที่ร้อนแรงไปส่วนคู่สุดท้ายทีมจากโซนเหนือลงสนามนั่นก็คือเกมที่ลำปาง เอฟ ซี นะครับมารถม้ามรกตบุกไปเยือนนครศรียูไนเต็ดแล้วก็ปรากฏว่าบุกไปแบ่งแต้มได้นะครับยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับทางด้านของโค้ชชัยโดยลำปางเนี่ย ไล่ตามตีเสมอครึ่งแรกเนี่ยนนทวัฒน์สวนแก้ว นะครับยิงให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำก่อนจากจุดโทษแต่ครึ่งหลังชาตรีรัตนวงศ์ไล่ตามตีเสมอให้กับทีมเยือน แต่เจ้าตัวคงคงพอจะนึกภาพตัวเองออกนะว่ายิงแล้วคงไม่ถอดเสื้อนะครับเคยโดนใบแดงมาแล้วนะเพราะฉะนั้นแกคงน่าจะมีสติอยู่พอสมควรเหมือนกันก็ทำให้ลำปางบุกไปแบ่งแต้มสำคัญได้ก็เรียกว่าสองนัดมีสี่แต้มนะลำปางนะครับก็ขึ้นมาละนะฮะขึ้นมาพ้นโซนอันตรายแล้วนครศรีสองนัดหลังเสมอด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองนัดในขณะที่ลำปาง เอฟ ซี เก็บแต้มแรกจากเกมเยือนอย่างที่บอกไปครับว่ามีสี่แต้มแล้วสำหรับทางด้านของลำปาง เอฟ ซี หลังเกมโค้ชหานหานรงค์ชุนหคุณากร กุนซือของนครศรียูไนเต็ดซึ่งเดิมเนี่ยเป็นทีมที่มักจะเล่นดีในบ้านอย่างฤดูกาลที่แล้วเห็นชัดเลยนะครับชนะรวดมาส่วนในเลกแรกนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชนะรวดเลยในการเล่นในบ้านแต่พอมาในเกมนี้เนี่ยก็เฮ้ยพอมาในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่ามันจะตื้อๆนะเจ้าตัวก็บอกนะว่าเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว แต่จะรับไหวไหม <laughs> นะครับสำหรับทางด้านของโค้ชหาน นะอันนี้ก็คือผลการแข่งขันครับที่ลงในรายละเอียดของแต่ละคู่ให้ได้ทราบกันนะครับทีนี้มาดูภาพรวมของตารางคะแนนกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในส่วนของตารางคะแนนของไทยลีกสองนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นไป ห้าสัปดาห์ห้านัดก็ปรากฏว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับครองตำแหน่งจ่าฝูงแล้วก็มีทั้งหมดสิบสามแต้มด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ทีมไหนยิงได้เยอะสุดด้วยนะครับยิงถึงสิบสองประตูเรียกว่าดีกว่าทุกทีมใน ไทยลีกสองฤดูกาลนี้จนถึงเวลานี้แต่ที่น่าสนใจถ้ามองในกลุ่มบนจะเห็นไหมฮะว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็เสียประตูค่อนข้างเยอะนะถึงห้าประตูจากทั้งหมดห้านัดค่าเฉลี่ยนัดละประตูนะครับก็ถือว่ายังต้องมีอะไรที่ต้องผันกันในเรื่องเกมรับกันหน่อยนะครับส่วนอันดับสองเป็น สวาทแคทครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีอยู่สิบสองแต้มก็เรียกว่าหายใจรดต้นคอเชียงใหม่ เอฟ ซี เรียกว่าห้ามพลาดเลยนะครับพลาดก็มีโอกาสที่จะร่วงจากตำแหน่งจ่าฝูงโดยที่น่าสนใจสำหรับสวาทแคทก็คือยังไม่เสมอนะ นะครับแต่ดูแล้วเนี่ยเขายิงประตูได้น้อยไงนะครับห้านัดเนี่ยยิงไปนัดค่าเฉลี่ยนัดละประตูอะนะครับมีห้าประตูแต่เขาเสียแค่ประตูเดียว นะครับอันนี้คือคือความเหนียวแน่นของเกมรับของสวาทแคท ส่วนสุพรรณครับอันดับสามสิบเอ็ดแต้มนะครับสุพรรณก็เหมือนเชียงใหม่ครับเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับก็ถือว่ายังมีความเหนียวแน่นโดยเฉพาะเกมในบ้านอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ถึงเรื่องของ record ไปนะครับระยองอันดับสี่ครับหลังจากที่บุกไปชนะแพร่มีอยู่ทั้งหมดสิบแต้มด้วยกันนะครับอันดับห้าเป็นของพัทยาโหลดมาเลยนะฮะอยู่อันดับห้าหลังจากที่มาแพ้เชียงใหม่ นะครับพัทยาก็เป็นทีมที่ยังไม่เสมอเหมือนทางด้านของ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี รวมไปถึงทางด้านของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ด้วยนะครับก็อยู่อันดับหกมีเก้าแต้มและเป็นหนึ่งที่ยังเป็นหนึ่งทีมที่ยังไม่เสมอใครก็เรียกได้ว่า สามทีมนี้เป็นทีมที่ยังไม่เสมอ ส่วนเชียงใหม่กับสุพรรณก็คือสองทีมที่ยังไม่แพ้นะครับทีนี้ก็ไล่เรียงมาเลยนะฮะดูจากตารางคะแนนก็คงจะเห็นแล้วนะครับตารางไม่เคยโกหกอย่างที่เขาบอกไปมาดู กลุ่มของทีมโซนเหนือของเราอื่นๆกันบ้าง อ่ะก็มีแพร่ครับมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่เจ็ดแต้ม นะครับแล้วก็มีเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่สิบสามเลยนะครับมีอยู่สี่แต้ม แล้วก็ลำปางครับขยับขึ้นมาละนะฮะมาอยู่อันดับที่สิบสี่ครับมีอยู่สี่แต้มเท่ากับทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ก็ต่างกันที่ผลต่างประตูได้เสียส่วนสามท้ายส่วนส่วนสามอันดับท้ายตาราง ก็จะมีคัสตอมนะครับอันดับที่สิบหก นะครับมีอยู่สี่แต้มแล้วก็ในส่วนของ ชัยนาทฮอนบิลนะครับก็ ชัยนาทนี่มีอยู่ทั้งหมด ชัยนาทนี่มีอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวนะสองแต้มนะครับเพราะว่าเสมอสองนัดแล้วก็รวมไปถึงกระบี่นะครับกระบี่ก็มีแต้มเดียวโดยชัยนาทกับกระบี่คือสองทีมที่ ออกสตาร์ทมาห้านัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ก็นี่ก็คือในเรื่องของตารางคะแนนล่าสุดของฟุตบอลไทยลีกสองนะครับก็เป็นผลงานที่ อ่าอย่างที่บอกฮะตารางไม่เคยโกหกอยู่แล้วนะครับผลงานดีก็อยู่หัวตารางกันอยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันที่เรื่องของดาวซันโวกันบ้าง นะครับดาวซันโวของทีมโซนเหนือนะครับล่าสุดเป็นยูบยองซูครับยิงได้บวกหนึ่งจากเกมล่าสุดก็เท่ากับว่าตอนนี้ยิงไปหกประตูแล้วนะครับจากห้านัด แล้วก็มีปฏิพัฒน์คำสัตย์ของจันทบุรีที่สัปดาห์ล่าสุดไม่ได้ยิงนะครับยังคงอยู่รั้งตำแหน่งอันดับสองแต่ลุนิวานของพัทยาครับยิงในเกมที่มาพบกับเชียงใหม่ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ปรากฏว่าขึ้นมาเท่ากับปฏิพัฒน์คำสัตย์ก็คือสี่ประตูนะครับส่วนสามประตูก็จะมีทางด้านของ นันทวัฒน์สวนแก้วนะครับแล้วก็ อ่า ดูเองแล้วกันนะ <laughs> นะครับนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มสามประตูนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับทีนี้มาที่อีก อันนึงที่ผมมักจะ นำมา พูดให้ฟังทุกๆสัปดาห์ ก็คือเรื่องของยอดผู้ชม เพราะมันมีผลต่อเรื่องของ ของสารภาพของสโมสร แล้วก็มองให้เห็นถึงเรื่องของการทำงานของสโมสรด้วยนะครับว่ามีฐานแฟนคลับมากน้อยขนาดไหนในแต่ละสัปดาห์ก็ปรากฏว่าในสัปดาห์ที่ห้าที่ผ่านพ้นไป ทีมที่มีฐานแฟนคลับดีๆกลับไปเล่นในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ทางด้านของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี หรือแม้กระทั่งอย่างนครศรียูไนเต็ดนะครับเขาก็กลับไปเล่นในบ้านแล้วก็ปรากฏว่าก็มีแฟนบอลอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยเกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา นะครับที่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เอาชนะกระบี่ไปได้เนี่ยก็มีแฟนบอลเข้าสนามอยู่ที่ประมาณสองไม่ใช่ประมาณนะฮะเขาเขียนตัวเลขว่า สองพันเก้าร้อย คน ส่วนรองลงมาก็คือสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ นะครับแฟนบอลเข้าไป สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า คนขนาดฝนตกนะครับก็ถือว่าต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจแฟนบอลเลยนะครับที่เข้าไปชมขนาดนี้นะครับส่วนที่กาญจนบุรีครับ ดี พี เค นะครับ ก็ ฟอร์มดีนะก็เลยทำให้แฟนบอลกลับเข้าสนามมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนอยู่อันดับสามส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็มี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนถือว่าฐานแฟนคลับลดลงปกตินี่ต้องต้องพันแก่ๆหรือเกือบ สองพัน น่นนะฮะสำหรับทางด้านของเกมที่นคร นครศรียูไนเต็ดลงสนามนะครับแล้วก็อันดับห้านี่เป็นของสุพรรณนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม คนแล้วก็ต่ำพันมานี่ก็จะมีอยู่ทางที่เห็นตามที่บนจอแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไป อ่าอะไรอ่ะไปไปบูลลี่เขาก็อ่ะดูเองแล้วกันว่ายอดแฟนคลับของแต่ละสนามที่เหลือที่ต่ำพันนั้นมีที่ไหนบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะอย่างที่บอกครับว่าส่วนหนึ่งก็คือฝนตกเนาะแฟนบอลอาจจะเข้าสนามไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คนที่เข้าสนามนี่ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจว่าเป็นกองหนุนเป็น supporter ที่สำคัญของสโมสรจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้า ตัดเรื่องฟ้าฝนออกไป สโมสรก็ต้องพยายามที่จะต้องทำฐานแฟนคลับให้เพิ่มขึ้นให้ได้ นะครับไม่งั้นก็จะอยู่ในสภาพที่เราเห็นแหละนะครับว่าจัดกันไปดูกันไปอย่างนี้เองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของไทยลีกสามไม่ใช่ไทยลีกสามไทยลีกสองวันนี้อัดทั้งสองเทปก็เลยมั่วๆไปหน่อยอ่ะไทยลีกสองในสัปดาห์ที่ห้า นะครับว่ามี รายละเอียดอะไรของเกมที่เกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงจะต้องขอล่ำลาไปก่อนสำหรับในส่วนของอู้HIMSANAMกับไทยลีกสองกลับมาใหม่ครับในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ลาไปก่อน รักษาสุขภาพด้วยนะครับฝนตกอ้าฝากฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบหรือว่าฝากแชร์ด้วยถ้าอยากจะให้คนอื่นได้รับรู้ถึงเรื่องราวข่าวสารของไทยลีกสองนะครับหรือว่า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ ได้มานั่งมามามาฟังเรื่องราวของของบทสรุปของแต่ละสัปดาห์นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจHIMSANAMด้วยนะครับทุกๆแพลตฟอร์มของเรานะครับแล้วก็เราจะกลับมาใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิ <laughs> ยังยังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้ลืมไปอีกเรื่องนึง ลืมบอกโปรแกรมในสัปดาห์ที่หก นะก่อนที่เราจะลากันไปอย่างจริงจังนะครับก็ปรากฏว่าในสัปดาห์หน้าครับยังเป็นโปรแกรมที่เตะกันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับไม่มีโปรแกรม Friday Night นะครับโดยโปรแกรมวันเสาร์นั้นทีมโซนเหนือก็จะมีอยู่หนึ่งทีมนะครับที่ลงสนามก็คือแพร่ยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนจันทบุรี เอฟ ซี ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งในวันเสาร์นั้นก็จะมีรองจ่าฝูงอย่างนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จะบุกไปเยือนเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ที่กำลังฟอร์มดีนะครับส่วนทางด้านของเกมวันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์นี้ก็จะมีทีมโซนเหนือเราลงสนามสามทีมเลยครับเยือนสองนั่นก็คือเชียงใหม่ เอฟ ซี จะออกไปเยือนระยอง เอฟ ซี ตอน สิบแปดนาฬิกานะครับในขณะที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดจะเตะก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับไปเยือนเกษตรศาสตร์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ในวันอาทิตย์อีกคู่หนึ่ง ลำปาง เอฟ ซี ครับจะเล่นในบ้านที่สนามหนองกระทิงเวลา สิบเก้านาฬิกาพบกับคัสตอมยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางมีโอกาสเก็บสามแต้มเลยนะครับทีมรถม้ามรกตก็อยากจะให้แฟนบอลรถม้าเข้าไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจทีมกันเยอะๆเลยนะครับในเกมที่จะถึงนี้เอาละหมดละครบถ้วนละนะครับวันนี้ไปจริงๆละแล้วก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ